สื่อนอกพาดหัว คานิซาเลสอกหักที่เมืองไทย เมื่อแพ้ให้กับปัญญาประดับศรีผู้ท้าชิงตำแหน่งนักปล้นแห่งปี โดยล่าสุดนั้น boxing scene dot com ก็ได้นำเสนอข่าวว่าคาร์ลอส คานิซาเลส นักชกชาวเวเนซุเอลา เป็นเหยื่ออีกรายของระบบการให้คะแนนมวยที่ผิดพลาดอย่างไม่มีที่ติ เมื่อเขาถูกตัดสินว่าเป็นผู้แพ้ในการชกกับปัญญาประดับศรีผู้ชิงตำแหน่งแชมป์ในรุ่นไลท์ฟลายเวทพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี ที่ว่างอยู่ โดยคานิซาเลสเขาออกสตาร์ทได้ดี เขาคุมเกมใน สี่ ยกแรก จนมาถึงในยกที่ แปด คานิซาเลสเขาก็ดูแข็งแกร่งกว่าปัญญาประดับศรี รูปแบบการชกก็คล้ายๆกันในช่วงท้ายๆ ปัญญาประดับศรีปล่อยหมัดเดียวออกไปอย่างท้าทาย แต่ทางคาร์ลอส คานิซาเลสเขาก็ตอบโต้ด้วยหมัดฮุกซ้ายและอัปเปอร์คัต คานิซาเลสดูเหมือนจะชนะอย่างสบายๆ หลังจากการชกครบกำหนด สิบสอง ยก โดยทางปัญญาประดับศรีเอาชนะคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสาม และ หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ คว้าแชมป์ในรุ่นไลท์ฟลายเวทพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี ที่ว่างไปครองได้สำเร็จ และหลังจากการประกาศผลการชกก็มีเสียงโห่ดังทั่วสนามราชดำเนินในกรุงเทพ คานิซาเลสโบกมือปฏิเสธการตัดสินนั้นด้วยความไม่พอใจ และทางปัญญาประดับศรีและทีมงานของเขาก็ดีใจจนลืมตัว ราวกับได้ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล เป็นหนึ่งในการตัดสินที่แย่ที่สุดของปี และยังมีอีกมากมาย ปัจจุบันปัญญาประดับศรีเขามีสถิติการชกชนะ สี่สิบสี่ ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบเจ็ด ครั้ง เขาแพ้ สอง ครั้ง ในขณะที่ทางคาร์ลอส คานิซาเลสที่ต้องเสียใจมากที่แพ้ไป ปัจจุบันเขามีสถิติการชกชนะ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ชนะน็อก สิบเก้า ครั้ง เขาแพ้ สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง สำหรับคานิซาเลสนั้นได้รับการจัดอันดับให้เป็นนักชกในอันดับที่หนึ่งของ ดับเบิลยู บี ซี ส่วนปัญญาประดับศรีเขาเป็นผู้ท้าชิงในอันดับที่สอง แต่ผู้ท้าชิงรายนี้เพิ่งได้รับรางวัล Robbery of the Year ในปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อไม่นานมานี้ ความยุติธรรมไม่ได้รับการตอบสนอง และจะเป็นหน้าที่ของทางมาริซิโอ สุไลมานที่เขาต้องดำเนินการต่อไป Boxing Scene กล่าวนั่นเอง